สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ปรุงและครอบครัวยังพักอยู่ที่เมืองไตเริดค่ะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมือง Ebeltoft จะไปเดินเล่นกันที่เมืองนี้ แล้วก็ไปหาอาหารมื้อกลางวันทานกันที่นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเมือง เราก็แวะมาดูเรือรบที่มีอายุเก่าแก่กันก่อนค่ะ เรือนี้ในภาษาเดนมาร์กเรียกว่า Fregatten Jylland ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกเวลาเปิดแล้วก็ค่าตั๋วสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปชมเรือรบในสมัยโบราณค่ะ ด้านในนี้ก็จะเป็นแผนกประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะมีโบรชัวร์เอาไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันได้บ้าง ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้แวะมาเที่ยวชมที่นี่เพื่อซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปค่ะ ทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นทางเข้าสำหรับผู้ที่ซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าชมเรือรบโบราณค่ะ ปรุงไม่ได้เข้าไปดูเรือรบโบราณด้านในค่ะ เพราะว่าหลานชายเพิ่งจะนอนหลับ อยากให้เขาหลับนานๆ แล้วก็เขาก็หลับอยู่ในรถด้วยค่ะ เรือ Fregatten Jylland สร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดหกศูนย์ สร้างด้วยไม้พร้อมเสากระโดง มันถูกติดตั้งด้วยมอเตอร์และก็ใบพัดที่ทำให้สามารถแล่นได้ทั้งใบเรือและก็มอเตอร์ เป็นเรือรบที่เร็วที่สุดที่ใช้ในช่วงสงครามในปี สองสี่ศูนย์เจ็ด หลังจากสงครามเสร็จสิ้นเรือลำนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้เพื่อหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ยังได้นำมาใช้เป็นเรือหลวงของพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ เรือลำนี้ปัจจุบันเป็นเรือไม้ที่ได้รับการอนุรักษ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ปัจจุบันมีอายุถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปีค่ะ แล้วก็ได้เปิดเป็นทั้งร้านอาหาร แล้วก็พิพิธภัณฑ์สำหรับนักท่องเที่ยว เพื่อได้มาเที่ยวชมที่เมือง Ebeltoft เป็นเมืองที่พวกเราได้มาเที่ยวในวันนี้ค่ะ อีกฝั่งทางด้านหนึ่งของเรือที่จอดอยู่ก็เป็นทะเลค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่พักอาศัยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะ มีร้านขายเสื้อผ้ามีของใช้ พวกเรากำลังเดินหาร้านอาหาร มื้อกลางวัน
Come on.
อืม ที่ร้านนี้ก็จะมีไอศครีมขายด้วย แล้วก็ขนมเค้กด้วยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นลูกอมค่ะ มีหลากหลายสีมากๆเลย ซื้อเป็นของฝาก มีใส่โหลแก้วอยู่ด้านบนด้วยค่ะ ลูกชายเลือกลูกอมมาหนึ่งถุงค่ะ ชัก มาทานอาหารด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยไหมครับ อืม อาคินกินไอศครีมด้วย ชีสเค้กกับ <laughs> ไอศครีมค่ะ วันนี้ปรุงสั่งชีสเค้กกับไอศครีมเป็นของหวานค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Alligevel også.
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง ห้ามจับห้ามจับ
Er du sett
<laughs> ดอกไม้สวย ร้านนี้เป็นร้านขายลูกอมค่ะ ลูกอมอยู่ในขวด ซื้อลูกอมรสมะนาวไปฝากแดนกับนาตาลีหนึ่งถุงค่ะ ถุงละสี่สิบโครนค่ะ และที่นี่ก็เป็นศาลาว่าการอำเภอของเมือง Ebeltoft ซึ่งสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า และที่นี่ก็ได้ใช้เป็นการประกอบพิธีการแต่งงานของประชาชนทั่วไป ทั้งชาวเดนมาร์กแล้วก็ชาวต่างชาติตลอดทั้งปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์ และที่นี่ก็ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ และก็ที่มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่ยังใช้จัดเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับสิ่งของของประเทศไทย เช่นสตาฟของหัวสัตว์ต่างๆ และตัวแมลงหลากหลายชนิดค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเดินดูทะเลที่เดนมาร์กกันค่ะ นี่คือชายทะเลที่เดนมาร์กค่ะ ชายทะเลที่นี่ก็จะมีหินเยอะค่ะ อาคินเล่นอะไรครับพรุ่งนี้ เล่นน้ำเหรอ โอ้มีน้ำไหลด้วย
แม่ลงด้วย ลงด้วย
Nej, det gør det hun klog baby Parkin, og ikke hopper i vandet.
มาถ่ายรูปเร็ว หมาร้อนลงมาเล่นน้ำค่ะ มาเดินเที่ยวชายทะเลเดนมาร์กกันค่ะเพื่อนๆ น้ำใส แต่ว่าทะเลมีแต่ก้อนหิน ถ้าจะลงเล่นน้ำก็ต้องใส่รองเท้าลงไปด้วย
ไม่จับไทย
พวกเรากำลังเดินกลับไปที่รถ และก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในที่แห่งใหม่ค่ะตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือ Agri Bavnehøj ซึ่งอยู่ในเมือง Djursland Djursland ก็อยู่ในเขต Jylland Jylland ก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเดนมาร์ก ที่นี่จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร เนินสูงแห่งนี้จะมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีค่ะ ที่นี่ก็มีห้องน้ำให้เข้าค่ะ ห้องน้ำสะอาด ผมเข้าไปมาแล้ว ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปบนจุดสูงสุดของในเขตบริเวณแห่งนี้ค่ะ
Hej mor.
Hi Hi David
Øh, en
โอ้ที่เดนมาร์กมีมดแดงด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงกับลูกชายเปลี่ยนแว่นกันแดดใส่กันค่ะ อันนี้ของผู้หญิง อันนี้ของผู้ชาย <laughs> ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ ขึ้นมาบนนี้ลมก็จะแรง แต่วันนี้อากาศดีมากๆเลย ได้มองเห็นวิวธรรมชาติ ตอนนี้ลุงกับครอบครัวได้ขึ้นมาที่จุดสูงสุดของที่นี่แล้วค่ะ บนเนินสูงแห่งนี้ก็จะมองได้ สามร้อยหกสิบ องศา คือมองได้รอบทุกทิศทางโดยไม่มีอะไรขวางกั้นค่ะ เนินนี้ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ และในสมัยโบราณได้ใช้เป็นที่จุดไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อบอกให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รู้ว่า ตอนนี้ได้มีข้าศึกเข้ามาประชิดเมืองแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนได้เตรียมตัวป้องกันตัวค่ะ
เดินเล่นได้จริงๆเนี่ยเดินทั่วได้ออกกำลังกาย
บรรยากาศรอบๆบริเวณนี้สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้ทุกคน มาเที่ยวที่นี่ด้วยกันจังเลยค่ะ เป็นทุ่งหญ้ากว้าง ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางกลับที่พักกันแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ